เฮ็ดงานมันก็เหนื่อยอยู่ดอกจ้า แต่เพื่อรอยยิ้มของคนที่อยู่ข้างหลัง ต้องสู้ๆ เท่านั้นจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า พัสดุที่รอคอยมาฮอดแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เด้อค่ะ สิพามาเปิดเบิ่งว่า อีแม่คนงามเพิ่นส่งอิหยังมาแหน่กะดักกะเดี้ย โอ้ย โพดโพ ย้านแต่ลูกจ่อย <laughs> มา มา มาเบิ่งนำกันจ้า อีกหนึ่งธุรกิจของคุณแม่เด้อจ้า หมูทอดค่ะ หมูแดดเดียว มีทั้งหม่ำทั้งหมูค่ะ
ถุงละ 100 จ้า บ่แพงดอกจ้า รับประกันความแซ่บ
หมูแดดเดียวค่ะ สินค้าฮอตฮิตประจำร้านเลยค่ะ มีทั้งหมูค่ะ หมูติดมันแซ่บๆ ทอดกรอบๆ เด้อค่ะ อันนี้สิเป็นหม่ำเนื้อค่ะ กับหม่ำแล้วก็ไส้กรอกหมูค่ะ ผู้ใดอยากกินฝีมืออิงฟ้าก็ทักถามได้เด้อจ้า แม่ค้าอินดี้ค่ะ ขายตามอารมณ์จ้า
จะกินเป็นกับข้าวกับแกล้ม ทานเล่นๆ ก็เหมาะมากๆ เลยค่ะ มีติด
อร่อยแบบเด็ดดวงมากเด้อค่ะ เบิ่งจากสีหน้าคนซิมได้เด้อค่ะ น้องสาวเพิ่นประเดิมอีกแล้ว ขออนุญาตเด้อค่ะ มาเด้อ มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ โปรโมชั่นซื้อ 10 แถม 1 เด้อจ้า มาเด้อ มาอุดหนุนยายอิงฟ้า